สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์นี้ทำร้องอุ๊ย ประจักษ์ชัยไหทองคำ เชือดนิ่มๆ แต่เจ็บลึก หลังโพสต์ฟ้อง ยี่สิบ ล้าน ถือว่าเป็นมหากาพย์เรื่องราวความรักสามเศร้า ที่ลุกลามยังไม่รู้จุดจบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครูไพบูลย์แสงเดือน อดีตสามีเอมิรา คิดจะฟ้องหมิ่นประมาท โดยเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านบาท ซึ่งด้วยความที่นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ ผู้ใหญ่ต้นสังกัดที่รับเอมิลาเป็นนักร้องในค่าย ทั้งยังให้ความช่วยเหลือ จึงถูกหางเลขไปด้วย ซึ่งครูไพบูลย์ยื่นฟ้องประจักษ์ชัยไหทองคำ ยี่สิบ ล้านบาท ล่าสุดความร้อนแรงได้ก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เมื่อนายห้างประจักษ์ชัย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า แฮชแท็ก สัมภาษณ์รายการก็สัญญาณไม่ดี รับทราบข้อกล่าวหา ยังมีขอเวลานอก วันนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง ไปสถานีตำรวจศรีบุญเรือง ตามหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา ให้การกับพนักงานสอบสวนได้แค่ ยี่สิบ นาที มีขออนุญาตร้อยเวรพักก่อน หายไป สาม ชั่วโมงมาใหม่ แล้วแจ้งร้อยเวรว่าจะขอให้การใหม่ต่อพนักงานสอบสวนวันหลัง ประจักษ์ชัยไหทองคำยังได้ระบุข้อความต่อไปอีกว่า อุอุอะอะ เหมือนตอนสัญญาณไม่ดี ขอตั้งหลักตั้งแนวทางการต่อสู้ใหม่ เลื่อนไปก่อน วันอังคารนี้ผู้ใหญ่บ้านที่รับแจ้งความเมื่อเหตุการณ์ เจ็ด ปีที่แล้ว ในความผิดล่วงละเมิดทางเพศ ท่านจะเข้ามาให้การต่อพนักงานสอบสวน ขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้าน และพยานทุกท่านครับ จากนั้นไม่นานนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำก็ไม่ได้มีการพูดถึงกรณีดังกล่าวเพิ่มเติมแต่อย่างใด มีเพียงแต่ไลฟ์พูดคุยเรื่องอื่นๆกับแฟนคลับที่เข้ามาทักทาย ซึ่งทางด้านเอมิรา ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวในประเด็นนี้ต่อเช่นกัน แต่ก่อนหน้านี้มีการแชร์โพสต์ของนายห้างที่เคยระบุข้อความไว้ว่า แฮชแท็ก ยอมหักไม่ยอมงอ แถ มึน ต่อมจริยธรรมบกพร่อง ทำอะไรไม่เคยผิด คิดเห็นแก่ตัว รู้แพ้ รู้อภัย รู้จักผู้ใหญ่ผู้น้อย แค่เอ่ยคำขอโทษ มันก็ไม่บานปลาย ความฉิบหายมันก็จะไม่เกิด งานนี้ต้องตามกันต่อไปยาวๆ ว่าเรื่องราวดังกล่าวจะจบลงในรูปแบบใด ซึ่งล่าสุดทางด้านผู้ฟ้องอย่างครูไพบูลย์แสงเดือน และกระต่ายพรรณนิภา ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆถึงเรื่องนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ